ทำไมพื้นที่ทางตอนเหนือของออสเตรเลียถึงไม่มีเมืองใหญ่เลย เมื่อเราดูออสเตรเลียบนแผนที่ เมืองใหญ่ๆ เช่นเมลเบิร์น ซิดนีย์ บริสเบน เพิร์ธ และแคนเบรา เมืองเหล่านี้ล้วนอยู่ล่างสุดของออสเตรเลีย และที่น่าแปลกใจคือ ไม่มีเมืองขนาดใหญ่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือเลย ซึ่งเรากำลังพูดถึงพื้นที่ที่ใหญ่กว่าประเทศไทยถึง 4 เท่า แต่มีประชากรน้อยกว่าจังหวัดนครนายกด้วยซ้ำ ซึ่งในอดีตชาวอังกฤษพยายามสร้างเมืองใหญ่ทางตอนเหนือถึง 6 ครั้ง แต่ความพยายามดังกล่าวก็ต้องล้มเหลว เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดติดต่อกัน 6 เดือน น้ำท่วมรุนแรง 6 เดือน อีกทั้งยังต้องเผชิญพายุไซโคลนที่ทำลายเมืองราบคาบ พื้นดินไม่เหมาะแก่การทำการเกษตร และอยู่ห่างจากเมืองใหญ่กว่า 3,200 กิโลเมตร แม้แต่ดาร์วิน เมืองที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ก็มีประชากรเพียง 150,000 คน ซึ่งน้อยกว่าประชากรของจังหวัดสมุทรสงคราม แต่ในอีกด้านหนึ่ง ทางตอนเหนือนั้นอุดมไปด้วยทรัพยากร การทำเหมืองแร่ ปศุสัตว์ ก๊าซธรรมชาติ ซึ่งมีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ แต่อุตสาหกรรมเหล่านี้ไม่พึ่งพาเมืองใหญ่ ประชาชนส่วนมากสร้างที่พักชั่วคราว หาเงินกับทรัพยากร และเดินทางออกจากพื้นที่